สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เราสิมาขับรถแบบ
บ่ใส่
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันแล้วก็ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะคะ
โอ้ยเนาะประหยัดก็ประหยัดพุ่นดอก
ไปค่ะไป ลมเย็นสบายสบายพี่น้องขามาเด้อใครจะมาสูดอากาศ
ไปพี่น้อง น้ำมันหมด <laughs> น้ำมันหมด
<laughs> เออ
เฮาสิยู่ไปจน ดีมันหมดใกล้บ่หมดไกลปานใดแต่คันว่าใกล้ก็สามกิโลพู้นเดะซั่วสิฮอดหม้องเฮ็ดงาน
ออกกำลังกายจ้ะ
ออกกำลังกายถือว่าบ่ค่อยได้ออกกำลังกายช่วงนี้
ไม่ได้บังเอิญเขาทางไกล
คันไปทางใกล้ใกล้ก็ฮอดแล้วป่านนี้ เพิ่นย้านหมา
ย่านมากัดขาพี่น้อง ไปค่ะไป
โอ้ยเมื่อย
เมื่อยกับเขา
มันเป็นสิฮอด อั่น ซื้อร้านค้าซื้อก็สิปีนกำแพงไปซื้อน้ำมันตั่ว มันยู่ขึ้นโนนบัดทีนี้
<laughs> เอ้อผู้สบายเป็นยายหนิงเด้อพี่น้องเอ้ยมันมันมา
รถใหญ่มีก็บ่ขี่
อัพกระจอดไว้ประหยัดน้ำมัน
ก็ญ้อนว่าอยาก อั่น ขี่มอไซค์ย้านบ่ได้ขี่โดนมันสิบ่ติด ขี่มาบัดน้ำมันหมดซ้ำ
มอไซค์ก็ต้อง จอดไว้โดน
ภาพอาจสิสั่นแหน่จักหน่อยครับบ่มีไม้กันสั่นเดะนี่ มีแต่มือถือ
ก็เสียงเศร้าแฮงค่ะ
เจ้าตัวเมียเอาเจ้ายู่ ยู่เอาเด้อ ถือว่าออกกำลังกายยามมื้อแลง เอายู่เถอะแหม เออ นั่นล่ะ ใกล้แล้ว โค้งหน้านี่ก็แม่นร้านค้า แล้วปีนข้ามออกไป
ไปหอดปั๊มแล้วพี่น้อง
เมื่อย
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเศร้ามีแห้งเบิ่งจักหน่อย
ซื้อมาอยู่ซื้อหยังคันใหญ่แท้คือว่าหั่นติ คือซื้อรถน้ำ เอารถน้ำมันคันใหญ่กว่านี้เนาะ
เหี่ยวคันน้อยๆนี่ล่ะ
เออ อยู่คันนี้ล่ะสำบายดี ถือว่าเป็นการเก็บขวดไว้นำทางพี่น้องเอ้ย
ขวดไปขายพร้อม
เออแม่น มันมีขวดนำทางก็เก็บไปเรื่อย
ชมดอกไม้พร้อมมีทั้งต้นอ่ะดอกเหลืองๆนี่ดอกอะไรนะพ่อ
น่าสงสาร ไป ดอกบานบุรีครับ
ดอกบานบุรีแล้วก็จะมีต้นที่ไม่เหี่ยวไหม
ดอก ดอกเฟี้ยงฟ้า
เฟียงฟ้า
เฟื่องฟ้ามันเฟี้ยง เฟี้ยงน่ะมันดึกแล้ว
เป็นดอกเฟียงค่ะว่าปวดแขน
เอาคืนสิยุไปที่นี่วิทย์โน่นละจะเอาอันถุงยามไว้ข้างหน้ารถหนัก
กระเป๋า power bank กับเบอร์โทรผู้สาว
<laughs> หลายโพดวิ่งเป็นหาบ
ว่า
โอ้รถก็ไม่มีไผผ่านมาจักคนเนาะ
เขาก็ทันได้ออกกาตีซุมในโรงแรมนี่ก็ได้
ก็ดีคือกันล่ะบ่อายเขาเจ้า
จะอายทำไมแค่รถเราน้ำมันหมด รถบ่มีน้ำมันเร่งลูกพี่เร่งเร่งเลยเก่ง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 
โอ้ยปาดเสียงหอบนึกว่าหมาเซา โดดข้ามตรงนี้ไปซื้อยาดองมาเป๊กจักแก้วนะเป็นหยัง บ่ทันฮอด นั่นเด้ข้างหน้าพุ่นน่ะ โอ้ เอาเสียงคนว่าร้านยาดองเด้ ร้านยาดองข้างหน้านี่ ข้ามไปนี่มันย่านร้านยาดอง คันว่ามันอันมาทางนี้ก็สิฮอดบ้านแต่โดนแล้วล่ะ เนี่ยก็พูด
ไม่ได้เสียงเสียงเจ็บเจ็บไม่ใช่เหรอ
เสียงเจ๊หมีอะไร เสียงเจ๊หมีดังกว่าเพื่อนเลย
แม่น
ยาดองสาขาสามพี่น้องหนทาง พูน ไปทางพี่อีก ตอนนี้บ่ทันได้พอครึ่งกิโลเด้นี่
เจ้าคือสูงไง
เมื่อยตัวอยู่รถ
หนึ่งคือบ่ไง สำบายสำบาย
สำบายแล้ว
อ๋อ
แม่ยายเป็ดปิดร้านหรอติ
ไปบ่เมากันแล้ว พ่อเงินเราออกไปนี่นะ เออสิบ่โทรมา
ไป สิพาปีนกำแพงพี่น้อง นี่คือกำแพงครับ เปิดแฟลชบ่ได้อีกแบตเตอรี่สิหมด สูงเติบ เอาเด้อ เดี๋ยวขอขึ้นแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอ้ยบ้านปิดบ้านปิด
เอานมมากองนึงพอดีบ่ต้องถอน
พี่น้องบ้านปิด มันคือลงจังไหนคือสั้นเถอะวะ
เอิ้นบอกไอ้ก๊อบ
บ่แม่นบัดขึ้นสิขึ้นจังได ฮัลโหลเจ๊เป็ด เจ๊เป็ด เจ๊เป็ด โอ้ยหูตึงเนาะเจ้าเนาะ ค่อยสิขึ้นได้เนาะบัดขึ้นเนาะ
เอาเสียกดึงบอกว่า
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเบิ่ง
เอาดีๆขาหักขาลันเด้อ
พี่เด้อ หนึ่ง สอง สาม
ห้า แปด แล้วก็เงินโอนเงินร้อยหนึ่งใช่ไหม ร้อยสามสิบสี่บาท
เฮ็ดแห้งเถอะฮะ ขโมยน้ำมัน
พี่ก๊อฟเอ้ย เก็บไข่ให้แม่มั้งนะ
น้ำมันครับน้ำมัน
มาสิเข้ามาดิ
ไม่เข้า ไม่เข้า
ขอตังค์ป่ะ
ทอนกี่บาทขวดนึงกี่บาท เอายืมขวดด้วยนะรถจอดน้ำมันหมดอยู่ข้างหลังเนี่ยปีนกำแพงมาเนี่ย
ก็เป็นสามสิบห้ามา
โอ้ยไม่ต้องขึ้นราคาเลย
ไม่ขวดมันไม่มาขวด
ขวดเดี๋ยวเอามาให้เป็นลังก็ได้
เอามาให้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
เอาเอาให้ไปเติมน้ำมันก่อน
นี่ไป
เพราะมันหายหมด
ไอ้สนิทเป็น
เดี๋ยวน้ำมันมากเหรอพี่น้อง ถ้าเจ้าว่าย่านบ่ได้ขวดหักห้าบาท อ่าเอาขวดมาขึ้นก็สิได้ห้าบาทขึ้น อ่ะบ่เป็นหยัง ขวดซ้ำนี่นะ ค่ายาดองซื้อเป็นลังพี่น้องอย่าไปซีเรียส ว่าซีเรียสแต่ว่าถ้าสิขึ้นกำแพงได้จั่งใดเนี่ย